สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะพบกับ Healthy channel T นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในการดูแลสุขภาพ ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่างๆ แล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วกดทั้งหมดไว้เลยนะคะ สาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ จาก Healthy channel T จะส่งตรงถึงคุณเลยค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมีเรื่องเกี่ยวกับท้องผูกมาฝากสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาท้องผูกอยู่นะคะ วันนี้เรามารู้จักอาการท้องผูกแล้วก็วิธีง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ยานำมาฝากค่ะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับระบบขับถ่ายจะเข้าห้องน้ำแต่ละครั้งแสนลำบาก เรียกว่าต้องเบ่งกันจนหน้ามืด ทิ้งไว้หลายวันยิ่งอึดอัด ไม่สบายท้องก็ยิ่งพากันเครียดไปกันใหญ่ อย่าปล่อยให้ภาวะการขับถ่ายที่ผิดปกติดำเนินไปโดยไม่ได้แก้ไขนะคะ หรือแก้ไขอย่างผิดวิธี เพราะท้องผูกอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพร้ายแรงกว่าที่คุณคิด แบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าท้องผูก หลายคนอาจเคยได้ยินมาว่าท้องผูกหมายถึงการถ่ายอุจจาระน้อยกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่จริงๆแล้วอาการท้องผูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้ง หรือความสม่ำเสมอในการขับถ่าย ตราบใดที่คุณสามารถถ่ายได้อย่างสบายๆ ไร้กังวลไม่ต้องเบ่ง อุจจาระนิ่มจับตัวเป็นก้อนดี แม้ 2-3 วันจะถ่ายสักครั้งก็ไม่ถือว่าผิดปกตินะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าการขับถ่ายเป็นเรื่องยาก หลายครั้งต้องนั่งนานถึงครึ่งชั่วโมงเพื่อเบ่งถ่าย บางครั้งต้องใช้น้ำฉีดใช้นิ้วล้วงช่วย ถ่ายไม่สุดเหมือนมีอะไรมาอุดกั้นอยู่ ถ่ายออกมาน้อยอุจจาระแข็งมีลักษณะเป็นเม็ด ผิวขรุขระหรือแห้งแตก รู้สึกอึดอัดแน่นท้อง ทั้งหมดนี้บ่งบอกว่าคุณมีอาการท้องผูกอย่างแน่นอนค่ะ แล้วท้องผูกเกิดจากอะไร ท้องผูกเกิดจากได้หลายสาเหตุนะคะ ได้แก่ การปฏิบัติตัวที่ไม่ถูกต้อง เช่นรับประทานอาหารที่มีกากใยน้อย ดื่มน้ำน้อย ไม่ออกกำลังกาย หรือไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกาย กลั้นอุจจาระบ่อย ซึ่งผู้ที่มีอาการท้องผูกมากถึง 50% มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมเหล่านี้ สาเหตุต่อไปเกิดจากการเบ่งถ่ายอุจจาระผิดวิธี แพทย์พบว่า 30% ของอาการท้องผูกเกิดจากการทำงานไม่ประสานกันของกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเบ่งอุจจาระ นั่นคือมีการออกแรงเบ่งพร้อมกับขมิบหูรูดทวารหนักไปด้วย เมื่อแรงเบ่งมีไม่มากพอที่จะเอาชนะแรงต้านบริเวณหูรูด อุจจาระก็ไม่สามารถจะเคลื่อนออกมาได้ สาเหตุต่อไปเกิดจากการทำงานของลำไส้ใหญ่ผิดปกติ หรือภาวะลำไส้เฉื่อย เป็นการที่ลำไส้ใหญ่เคลื่อนไหวน้อย ทำให้อุจจาระเคลื่อนลงมาช้ากว่าปกติ ซึ่งจะทราบได้จากการตรวจดูการเคลื่อนผ่านของอุจจาระภายในลำไส้ โดยให้ผู้ป่วยกลืนเม็ดยาที่มีแถบทึบแสง หลังจากนั้น 3-5 วันจึงเอ็กซเรย์ดูจำนวน marker ที่เหลืออยู่ในลำไส้ใหญ่ ถ้ายังกระจายอยู่ทั่วไปแสดงว่าลำไส้ทำงานผิดปกติ อย่างไรก็ตามสาเหตุนี้พบได้น้อยเพียง 5-6% เท่านั้น สาเหตุต่อมาคือการใช้ยาบางชนิดที่ทำให้ท้องผูก เช่นยารักษาอาการซึมเศร้า ยาลดความดันโลหิต ยาลดกรดที่มีส่วนผสมของแคลเซียมหรืออลูมิเนียม ยาแก้ปวดที่มีส่วนผสมของมอร์ฟีน ท้องผูกบ่อยๆส่งผลยังไง การท้องผูกส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ หลายคนรู้สึกเครียดเบื่ออาหารไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ปวดหัวปวดหลังและแสบร้อนบริเวณหน้าอก ไม่เพียงเท่านั้นการออกแรงเบ่งถ่ายอุจจาระเป็นประจำ ยังก่อให้เกิดผลร้ายตามมาคือทำให้เกิดโรคริดสีดวงทวารหรือแผลปริรอบๆทวารหนักจากอุจจาระที่แห้งแข็ง ทำให้ความดันในช่องทรวงอกเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยโรคหัวใจอาจเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้ ทำให้ความดันในลูกตาสูงขึ้น ทำให้แรงดันในช่องท้องสูงขึ้น เหตุจากลำไส้เคลื่อนได้ ทำให้กล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกรานอ่อนแอ กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ และข้อสุดท้ายท้องผูกเรื้อรังจนทำให้มีอาการของลำไส้อุดตันได้นะคะ ค่ะทีนี้เรามาถึงวิธีการแก้นะคะสำหรับอาการท้องผูกมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ 50% ของผู้ที่มีอาการท้องผูก สามารถกลับมาขับถ่ายได้เป็นปกติ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต คือ รับประทานอาหารที่มีกากใยหรือไฟเบอร์มากขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณอุจจาระ รับประทานอาหารเช้าทุกวัน เพราะอาหารเช้าช่วยให้กระเพาะอาหารขยายตัว และไปกระตุ้นลำไส้ใหญ่ทำงานเกิดเป็นความรู้สึกอยากถ่าย โดยควรเผื่อเวลาสำหรับการเข้าห้องน้ำหลังอาหารเช้า และการเดินหลังอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงไว้ด้วยต่อมาค่ะคือการดื่มน้ำให้มากพอเพื่อให้อุจจาระอ่อนนุ่ม ออกกำลังกายและเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอ เพื่อให้ลำไส้เคลื่อนไหวการแก้ไขการท้องผูกต่อมานะคะ ก็คือการฝึกขับถ่ายให้เป็นธรรมชาติค่ะ หลายคนเบ่งถ่ายผิดวิธีมาทั้งชีวิต โดยไม่รู้ตัวจนทำให้เกิดภาวะท้องผูก ซึ่งแพทย์หรือพยาบาลจะเป็นผู้ให้คำแนะนำในการฝึกถ่ายอุจจาระอย่างถูกวิธี โดยมีหลักการคือฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นหลักแทนการหายใจด้วยปอด และฝึกเบ่งโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ในรายที่สงสัยว่าอาจเกิดจากปัญหาจากการคลายกล้ามเนื้อหูรูด ทวารหนัก แพทย์อาจแนะนำให้ทำการเทรนนิ่ง เป็นการตรวจสอบเพื่อรับการตรวจการทำงานของลำไส้ใหญ่และหูรูดทวารหนัก ชนิดความละเอียดสูง ซึ่งเป็นเครื่องมือตรวจหาความผิดปกติของกล้ามเนื้อในอุ้งเชิงกราน และกล้ามเนื้อหูรูดบริเวณทวารหนัก เพื่อดูว่ากล้ามเนื้อทั้งสองส่วนนี้มีการคลายตัวหรือบีบตัวหรือไม่ในกรณีที่ไม่มีความรู้สึกอยากถ่ายแม้จะมีอุจจาระมาที่ทวารหนักแล้วก็ตาม การตรวจนี้จะช่วยให้ทราบถึงความไวของทวารหนักต่อการรับความรู้สึกของการกระตุ้น การรักษาท้องผูกอย่างถูกวิธีนะคะต้องอาศัยการวางแผนระยะยาวโดยเริ่มต้นจากการพูดคุยกับทีมแพทย์และทีมพยาบาลเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและหาแนวทางร่วมกันในการแก้ปัญหานะคะ ค่ะสรุปแล้วนะคะการที่เราท้องผูกเริ่มต้นหากเราอยากแก้ปัญหาเริ่มต้นเลยจริงๆเราควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับถ่ายปรับเปลี่ยนการกินปรับเปลี่ยนเวลาถ่ายนะคะเพื่อให้เราไม่เป็นอาการท้องผูกต่อไปได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะจบคลิปแล้วได้สาระในการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยถ้าหากอยากฟังคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะทุกคลิปดีๆนะคะจาก Healthy Channel T ก็จะส่งตรงถึงทุกคนเลยค่ะ